สถานีตำรวจภูธรบางพลีภายใต้การอำนวยการของพันตำรวจเอกวิโรจน์ตัดโสผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรบางพลีโดยแบ่งการบริหารงานตามสายงานดังนี้ งานป้องกันปราบปรามพันตำรวจโทชาญชัยฤทธิรือชัยรองผู้กำกับการป้องกันปราบปรามสถานีตำรวจภูธรบางพลี พันตำรวจโทชนสิทธิ์เด็ดดวงสารวัตรป้องกันปราบปรามสถานีตำรวจภูธรบางพลี งานสอบสวนพันตำรวจโทอาชาในแสนสุขรองผู้กำกับการสอบสวนหัวหน้างาน พันตำรวจโทธันนิธิอัศวะอารี รองผู้กำกับการสอบสวน งานสืบสวนพันตำรวจโทพรชัยเทแก้วรองผู้กำกับการสืบสวน พันตำรวจตรีพิสารกล่ำไพสารวัตรสืบสวน งานจราจรพันตำรวจตรียุทธชัยสุดเสน่ห์ สารวัตรจราจร งานอำนวยการพันตำรวจโทหญิงณัฐยาพัชระบุญเรืองสารวัตรอำนวยการ เขตพื้นที่รับผิดชอบสถานีตำรวจภูธรบางพลีตั้งอยู่ที่ สิบเจ็ด หมู่ แปด ตำบลบางพลีใหญ่ อำเภอบางพลี จังหวัดสมุทรปราการ มีเขตพื้นที่รับผิดชอบจำนวน หนึ่งร้อยสามสิบเก้าจุดห้าห้า ตารางกิโลเมตร มีประชากรตามทะเบียนราษฎร์โดยประมาณ หนึ่งแสนสามพันเจ็ดร้อยหกสิบเจ็ด คน และประชากรแฝงจำนวน หนึ่งแสน คน เขตปกครองแบ่งเป็น ห้า ตำบล มีเทศบาลจำนวน หนึ่ง แห่ง องค์การบริหารส่วนตำบลจำนวน สี่ แห่ง ชุมชนจำนวน ห้าสิบสี่ แห่ง เขตติดต่อ สภ.บางปู สภ.บางเสาธง สภ.สำโรงเหนือ สภ.บางแก้ว สภ.ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ สน.จระเข้น้อย และสภ.คลองด่าน สถานภาพของหน่วย กำลังพลประกอบด้วย นายตำรวจชั้นสัญญาบัตร อัตราอนุญาต จำนวน หกสิบ อัตรา คนครอง จำนวน สี่สิบสอง นาย ชั้นประทวน อัตราอนุญาต จำนวน สองร้อยหก อัตรา คนครอง จำนวน หนึ่งร้อยหกสิบ นาย จากวิสัยทัศน์ของผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ และท่านพลตำรวจโทจิรพัฒน์ภูมิจิตร ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่ง ได้มอบนโยบายไว้ จงรักภักดี ประเทศชาติมั่นคง ประชาชนเชื่อมั่นศรัทธา สถานีตำรวจภูธรบางพลีได้นำวิสัยทัศน์ของผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ และผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่ง มาสู่การปฏิบัติในสถานีตำรวจ โดยมีแนวคิดที่ว่าการจะปฏิบัติให้ได้เป็นรูปธรรมตามวิสัยทัศน์ของผู้บังคับบัญชานั้น สถานีตำรวจต้องมีความพร้อมในทุกด้าน ทั้งในด้านของบุคลากรและอุปกรณ์ เพื่อให้บริการประชาชน เมื่อประชาชนเห็นแล้วหรือมีการมารับบริการ และมีความเชื่อมั่นศรัทธาตามนโยบายของผู้บังคับบัญชาได้ อีกด้านหนึ่งคือด้านกำลังพลต้องมีความพร้อมในด้านของอุปกรณ์ประจำกาย มีการฝึกทบทวนยุทธวิธีในการปฏิบัติหน้าที่ การได้รับการบำรุงขวัญและกำลังใจจากผู้บังคับบัญชา การได้รับความร่วมมือจากหน่วยงานต่างๆในพื้นที่ รวมทั้งจากผู้นำชุมชน เมื่อกำลังพลมีความพร้อมในการออกไปปฏิบัติหน้าที่ เพื่อปกป้อง คุ้มครอง บำบัดทุกข์ บำรุงสุข ให้กับพี่น้องประชาชน สามารถปฏิบัติหน้าที่ได้อย่างมีประสิทธิภาพ ประชาชนได้รับผลการปฏิบัติที่ดี ทำให้เกิดความเชื่อมั่น ศรัทธา จากประชาชน บรรลุผลตามวิสัยทัศน์ของผู้บังคับบัญชา สถานีตำรวจภูธรบางพลี ได้นำแนวคิดมาสู่การปฏิบัติ เพื่อรองรับวิสัยทัศน์ของผู้บังคับบัญชา ดังนี้ ด้านความพร้อมของสถานีตำรวจ ได้ดำเนินการปรับปรุงห้อง One Stop Service ให้มีความพร้อม จัดสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ ไว้บริการประชาชนที่มารอรับแจ้งความ เช่น น้ำดื่ม จัดหาหนังสือพิมพ์ จัดโทรทัศน์ เพื่อให้ประชาชนที่มาพักคอย ได้รับการผ่อนคลาย รวมทั้งศาลจัดทนายความอาสา มานั่งประจำที่สถานี เพื่อให้คำปรึกษากับประชาชน ด้านกฎหมายต่างๆ ด้านงานสอบสวน ได้จัดตั้ง ศูนย์ปฏิบัติการสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยี พร้อมเจ้าหน้าที่ตำรวจรับแจ้งความคดีออนไลน์ โดยแยกเป็นสัดส่วนออกจากห้องรับแจ้งความทั่วไป เพื่ออำนวยความสะดวกแก่ประชาชน ในการเข้าถึงขบวนการยุติธรรมได้อย่างรวดเร็ว ตามนโยบายของผู้บังคับบัญชา สำหรับการแจ้งความออนไลน์ อาชญากรรมทางเทคโนโลยี เช่นการหลอกลวงออนไลน์ทางด้านการเงิน จำหน่ายสิ่งของผิดกฎหมาย หรือหลอกลวงจำหน่ายสินค้าออนไลน์ การเผยแพร่ข่าวปลอม และความผิดตามพรบคอมพิวเตอร์ การล่วงละเมิดทางเพศต่อเด็กหรือสตรีทางอินเทอร์เน็ต และการค้ามนุษย์ การพนันออนไลน์ อาชญากรรมข้ามชาติ การจัดหาอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ โน้ตบุ๊ก ให้กับงานต่างๆ ทั้งงานสอบสวน งานอำนวยการ งานสืบสวน ทดแทนเครื่องเก่าที่ล้าสมัย ได้ดำเนินการซ่อมแซมรถจักรยานยนต์สายตรวจ และฝ่ายอำนวยการ โดยประสานของงบประมาณ จากคณะกรรมการข้าราชการตำรวจ จำนวน สองแสน บาท ซ่อมบำรุง รถจักรยานยนต์จำนวน ยี่สิบห้า คัน เพื่อให้มีความพร้อมในการปฏิบัติหน้าที่ ด้านงานสืบสวน ได้จัดทำระบบสืบค้นข้อมูล ผ่านช่องทางไลน์สืบสวน สร้างระบบจัดเก็บข้อมูลภาพนิ่ง ภาพเคลื่อนไหว ได้จัดหาเครื่องเก็บข้อมูลภาพถ่าย ขนาด สิบ เทราไบต์ ไว้ประจำงานสืบสวน เพื่อรองรับการปฏิบัติหน้าที่ ด้านงานจราจร และงานป้องกันปราบปราม ได้จัดหาอุปกรณ์ในการตั้งด่าน กล้อง ซี ซี ที วี ไฟไซเรนประจำด่าน ไฟสายตรวจ ในปริมาณที่เพียงพอสำหรับการปฏิบัติหน้าที่ เพื่อให้มีความพร้อมในการปฏิบัติ ด้านงานป้องกันปราบปรามได้จัดอุปกรณ์ทำระบบสายตรวจให้เป็นระบบแบบ คิว อาร์ Code แทนระบบสมุดตรวจตู้แดงซึ่งสามารถตรวจสอบได้ง่ายอีกทั้งยังได้ตัดเครื่องแบบชุดปฏิบัติการแบบใหม่ตามที่ตรกำหนดให้แก่ข้าราชการตำรวจฝ่ายป้องกันปราบปรามทุกนาย ได้จัดให้มีการฝึกยุทธวิธีเป็นประจำก่อนปล่อยแถวสายตรวจและฝึกประจำสัปดาห์ร่วมกันทุกสายงานเพื่อกระตุ้นความพร้อมของข้าราชการตำรวจให้มีความพร้อมในการปฏิบัติ ได้จัดโครงการอาหารกลางวันให้กับข้าราชการตำรวจทุกวันราชการตั้งแต่เดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ด้านกำลังพลได้ดำเนินการดังนี้ จัดหาเสื้อเกราะสำหรับข้าราชการตำรวจที่ออกปฏิบัติหน้าที่ทุกสายงานทุกนาย จัดหาดิ้วให้กับสายตรวจและจราจร จัดหาหมวกกันน็อกสายตรวจและจราจรให้ครบทุกนาย จัดหารองเท้าคัชชูสำหรับข้าราชการตำรวจฝ่ายธุรการและรองเท้าบูทสำหรับข้าราชการตำรวจสายตรวจ จัดหาบุคลากรทางการแพทย์มาตรวจโควิดให้กับกำลังพลเป็นระยะเพื่อสร้างขวัญและกำลังใจ จัดฝึกทบทวนยุทธวิธีเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการปฏิบัติงานให้กับข้าราชการตำรวจฝ่ายสืบสวนและป้องกันปราบปราม สถานีตำรวจภูธรบางพลีจึงมีความพร้อมในการปฏิบัติเพื่อขับเคลื่อนตามวิสัยทัศน์ของผู้บังคับบัญชา ทั้งผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติและผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่ง